ยังไงสิ
นี่ไงกำลังจะเล่าคือปกติเล่นละครกับคุณฟิล์มมาสองเรื่องแล้วจะบอกว่าเขาเป็นคนที่ซุ่มซ่ามมากค่ะ
อ่ะ อ่าฮะ
อันนี้บอกตัวเอง
บอกตัวเองนั่นแหละเขาเคย
คือเป็นคนที่เดินเดินอยู่แล้วก็ลงได้โดยที่ไม่มีใครแกล้งอะครับ
จริงเหรอ
นี่คือแคมเปญนี้คุ้มมากครับ
เดี๋ยวนี่
คือคุ้มควักเงินได้คุ้มมาก
ไม่แม้แต่คุณฟิล์มเองก็เคยเดินชนประตูในฉากก็คือเขาต้องพักกองเพื่อให้คุณฟิล์มที่คือตอนนั้นจมูกแบบแดงเลยก็ต้องนั่งพักก่อน
เออ เพราะเดินชนกระจก
ใช่คือเขาเล่นละครอยู่แล้วเขาอินมากค่ะเขา
มันเป็นในฉาก
อืม
วิ่งไปชนประตูดังปั้ง
เออ
มันก็แบบไม่รู้จะทำตัวยังไงเหมือนกันตอนนั้น
หมดละ หมดกันภาพพจน์หมดกันหมดแล้ว
มินนี่ไม่ต้องเอาพี่ๆเป็นแบบ
แต่คนจะชอบถามว่าอ้าวอยู่ไทยเหรอเห็นรูปไม่ได้อยู่ไทยนี่อะไรเงี้ย
ที่ไหน
เออ
ใช่
ใช่
นะใช่งั้นอยากจะถาม trick เลยเพราะเชื่อว่าหลายๆคนชอบในเรื่องของการเดินทางอยู่แล้วถาม trick เทคนิคในการเตรียมตัวต้องเตรียมไงบ้างเวลาเดินทางในแต่ละครั้งครับเฟิร์น
คือเฟิร์นเป็นคนชอบ plan ค่ะก็จะ plan ทุกอย่างเองหมดเลยเพราะว่าเราจะรู้ว่าอ่ะ1
อืม
2 3 4สมมติว่าถ้าเกิดในทริปเนี่ยมันเกิดอะไรไม่คาดคิดแล้วเราจะต้องแก้ปัญหายังไงต่ออะไรเงี้ยค่ะเตรียมเสื้อผ้าให้เหมาะกับสภาพอากาศ
อืม
เท่าไหร่ครับ
เราก็เท่าๆกันนะเราก็ควรจะครับ
เท่าไหร่อะครับ อ่ะครับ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 
28 ปีนี้ นั่นเลยสิเข้าตัวเองหมดเลยอุ้ยแต่มินนี่ทั้งเด็กทั้งเก่งมากๆ
อะไรซับซ้อนที่ คือเราก็จะโยนให้ป๊าเป็นคนทำตลอดอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ย
เออเออเออ
คือเราสามารถแบบไปดูได้ในเว็บไซต์ หรือว่าในอะไรที่มันง่ายขึ้นแล้วมันก็เชื่อมต่อแบบทุกไลฟ์สไตล์สมมติมินเป็นคนที่แบบชอบ
ครับ
adventure อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถไปดูได้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรืออะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็ support ตรงนี้อะค่ะ รู้สึกว่ามันง่ายแล้วมันก็สะดวกมากขึ้นค่ะ
นี่ ได้ลายเซ็นเลยนะได้ลายเซ็นเลยนะฮะ
ถูกไปมากสงสัยต้องมีคนแถวนี้เขาอยากเพิ่มอยู่แล้วแหละ 500มันน้อยไป
ใช่แล้ว 3คน
อันนี้ไม่เดี๋ยวถามก่อนอันนี้มีกี่ชิ้นครับ
ช่วยกันเชิญชวนเลยอะไรนะ
อันนี้มีกี่ชิ้นครับ
อันนี้มีกี่ชิ้น
ใช่ครับในกรอบรูปแบบเนี้ย
พระหนึ่งครับ
หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นเท่านั้น
มีชิ้นเดียวเท่านั้นด้วยนะครับ
มีหนึ่งเดียวเลยเหรอคะ
ใช่แล้ว
โอ้ยขนาดนี้500ถูกไป
สี่แล้ว
4,000 ค่ะ
4,000 แล้วครับ
ตรงนี้ว่าไงบ้างคะ 4,000 ยอมได้หรือเปล่าคะเนี่ยหนึ่งเดียวในโลกนะคะ
ใช่แล้วบัตร Rabbit
หาไม่ได้แล้วนะ
Limited Edition เลยนะฮะลายเซ็นของทั้ง3คนนะฮะ 4,500 มาแล้วครับ
4,500 ครับ
4,500 ค่ะ
ขึ้นเรื่อยๆครับ
มีใครให้มากกว่านี้อีกไหมครับ
หนึ่งเดียวในโลกนะคะ
5,000 ครับ
5,000 ค่ะ
5,000 มาแล้วโอ้โหมี
อ๋อนี่คือคุยโทรศัพท์อยู่กำลังประมูล
โทรสายตรงเลย
ของเงินหน่อยของเงินหน่อยเอามาประมูลก่อนยืมเงินหน่อย
อยู่ ตอนนี้อยู่ที่ 5,000 ใช่ไหมคะ
5,000 มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
โห 5,000
มีไหมครับ
อ่ะตรงนี้ค่ะเท่าไหร่คะ
5,500 ครับ
5,500
5,500 ค่ะ
เอาล่ะ
ตอนนี้ฟิล์มให้แล้วนะคะพี่คะ 15,000 ไหมคะ 15,000 ค่ะ
15,000
15,000ด้วย
15,000 ค่ะ
ได้สิ
เอางี้พี่อยากทำอะไรมากกว่านี้ไหม มันจะได้เคลียร์เลยนะจะไปถึงเท่าไหร่ <laughs> แซวเล่นนะครับอ่ะ 15,000 โอกาสได้นะครับ โอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะฮะขึ้นมาถ่ายภาพนะครับท่านแรกครับ I'd like to invite Mr. Michael Steibel เรียนเชิญคุณ Michael Steibel ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Rabbit Finance ครับ